เลยว่าแม้ว่าเรามาไม่ได้แต่ไม่ตก
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพจเทรดโกนะครับที่บอกไว้เพจไว้นะฮะว่าเจอกันวันอาทิตย์แน่นอนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันนะครับวันที่สองเดือนห้านะครับว่า ทองคำแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ จะวางแผนการเทรดยังไงครับในสัปดาห์หน้านะฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาที่ time frame day เลยนะครับมาครับเพื่อนๆมาที่ time frame day กันเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ายังไงครับ นี่ครับ bottom นะครับเหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่ลงถึงนะฮะ ตอนนี้มาทดสอบแนวต้านนะครับที่หนึ่งเจ็ดห้าสี่นะครับเพื่อนเห็นไหมฮะ โซนนี้ครับนี่ฮะลงมาทดสอบแล้วนะครับ โอเคครับ แต่ แต่ครับแต่ ถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดห้าสี่นะครับเล่น sideway ในกรอบนี้นะฮะ ประมาณแปดพันจุดเหมือนเดิมครับเล่น sideway ในกรอบนี้นะครับ แต่กว่าเขาจะลงมาข้างล่างนี้เขาต้องผ่านแนวรับหลายแนวนะครับเดี๋ยวต้องไปดูใน time frame ย่อยครับว่าเขาจะผ่านที่ตรงไหนนะฮะ แต่พอหลุดหนึ่งเจ็ดห้าสี่ลงมาตามมา ครับตรงนี้นะ และถ้าเขาจะไปจริงนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับที่เก้าแปดครับสำหรับ time frame นี่ครับมันต้านเลขโตเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้า แล้วก็ รับของเขา รับของเขาอันนี้โอ้โหอันนี้เป็น หนึ่งเจ็ดหกสามลงมาเจอที่ระดับ day ที่ผมได้ bottom ไว้นะครับสองโลครับก็ เจ็ด ก็ ก็ดูออกข้าง รอครับ เขาจะขึ้นต่อเขาต้อง ครับ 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 แล้วก็ ต่ำลงแล้วก็โล โลก็ ต่ำลงว่า ก็ถือว่า sideway แล้วนะครับดูจาก ครับ เลือก ก็ขวาหมดเลยครับ sideway ครับผม sideway รับที่สำคัญคือ ครับ ดูดูครับ ที่ ก็นะครับ ไปครับก็ถ้าดู น่าจะก็ ขายต่อนะครับ แนวรับก็ trend line นะครับและแนวต้าน ครับ ก็จุดเดียวกันเลยนะครับเป็นไฟไม่ดีเหมือนกันนะครับ นี่ไฟแนวต้านเดียวกับครับก็แนวรับ เดียวกันด้วยนะครับ ก็ ตั้งอยู่ ได้ หมายก็ตามครับถ้าหลุดถ้าหลุด นะครับ เดี๋ยว stop ครับก็ถ้าหลุดจุดห้าสี่ stop ครับ ลงมาโดนเจอที่ เจ็ดแปดสามแน่นอนนะ เจ็ดแปดสามแน่นอนครับก่อนจะมาเจอครับที่แปด ครับ ขอให้ตรงนี้นะครับ โอเคจุดสามสองครับผม ถ้าหลุดจุดเจ็ดห้า ลงมาครับแรงเลยนะครับ พอหลุดหนึ่งเจ็ดห้าสี่ลงมาแล้วจะแรงนะครับว่าไม่ได้ไป ครับเจอหลายรอบนะครับ แค่นี้ครับ เขา ลากไปเมื่อไหร่นะครับ ที่ตรงนี้ ต่อเลยนะครับยาวประมาณอีก สองพัน จุดนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ให้กันประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าทุกท่านนะครับ หวังว่าทุกคนคงได้แนวทางในการเทรดนะครับผม เราดูนะครับที่แนวต้านหนึ่งเจ็ดแปดเก้าและหนึ่งเจ็ดแปดห้าให้เล่น sell นะครับ sell ดูแล้วก็มาถึงแนวรับให้เล่น buy ดูนะครับตอนนี้ก็เล่นแบบ sideway นะครับเขา sideway ให้เราเห็นนะครับเราก็เล่นแบบ sideway ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราระเบิดทางไหนฮะเรา follow ตามครับผมแค่นั้นเองนะฮะ แล้วถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดสองสามไปได้นะฮะไปต่อนะครับนี่ฮะลงเลยนะครับถ้าเพื่อนถามว่าไปไหนนะครับนี่ฮะ ที่เดิมนะฮะ triple bottom หรือเปล่านะครับ จะลงมาที่แนวรับนี้ นะครับก็เป็นได้นะฮะ รายการเฉลยแล้วกันนะครับรอดูนะครับเพื่อนว่ากราฟไปยังไงนะฮะ แต่ผมแนะนำให้เล่นเป็นแบบ sideway ก่อนครับตามแนวกันการลงทุนนะฮะ โอเคครับขอบคุณที่รับฟังครับ ครับ ต่อไปครับสวัสดีครับ